สวัสดีครับแอร์นี่ครับแอร์จิ๋วนะครับเล็กมากลองเทียบกับมือดูครับอ่ะเอามือมาวางมันจิ๋วนะครับจริงๆเขาเอาไปที่วางไว้ที่รถครับเนี่ยโอ้โหแอร์จิ๋วแต่มันมีข้อดีจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นข้างหลังดูข้างหลังครับเป็นโซลาร์เซลล์ครับโอ้โหเป็นไงครับอันนี้สีชมพูจะแพงสุดนะครับ อ่าใช่แอร์เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับที่ผมซื้อมาจาก ไอแอปแห่งหนึ่งนะครับอ่ะทีเนี้ย ดูครับเดี๋ยวไป test ดูครับพอมีแดดครับ หมุนครับเห็นไหมครับหมุนเนี่ยเลยหมุนติ้วเลยโอ้โห หมุนติ้วเลยผมว่ามันเจ๋งนะครับจริงๆอ่ะก็คือ เอามาเล่นขำๆก็ได้นะครับนั่นมันเป็นแอร์ที่แบบว่า สีสวยนี่คือจริงๆคือ เนื่องจากไอ้สเกลหรือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ มันเห็นเป็นอย่างนี้ครับแต่จริงๆอ่ะมันหมุนติ้วเลยเนี่ยขอให้มีแดดนะครับมันใช้งานได้จริงๆครับโดยเฉพาะสีชมพูเนี่ย เป็นสีที่ราคาแพงกว่าสีอื่นนะครับลองไป search ดูนะครับแต่สีขาวสีอะไรมันก็ใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ลองลองไปซื้อกันดูครับผมว่ามันเจ๋งครับจริงๆครับเด็กๆชอบเล่นครับผมก็ชอบเล่นครับ